ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาทกถาธรรมตลอดเวลาสองปีมานี้อาตมากระทำไปด้วยความหวังว่าศีลธรรมจะกลับมาโดยที่มี ความเห็นและความเชื่ออย่างยิ่งว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศศีลธรรมระบาดโลกธาตุสงบเย็นใช่คำรุนแรงเป็นหน่อยว่าระบาดเหมือนโรคระบาดถ้าศีลธรรมระบาดโลกธาตุสงบเย็นถ้าศีลธร,รรมไม่กลับมาโลกาวินาศลักษณะ นี่แสดงให้เห็นอยู่อย่างชัดแจ้งแล้วซึ่งใครๆก็พอจะมองเห็นสำหรับปรมัถธ,ธรรมนั่นคือหนทางมาแห่งศีลธรรมเป็นรากฐานของศีลธรรม เพื่อความตั้งอยู่อย่างมั่นคงของศีลธรรมและช่วยให้เกิดความแผ่กว้างขวางออกไปของศีลธรรมอาตมาจึงกล่าวถึงปรมัตถธรรมในฐานะเป็นรากฐานของศีลธรรมครั้งที่แล้วมากล่าวโดวยหัวข้อว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมจนทุกคน พอใจในการทำงานสนุกสนานในการทำงานมีความสุขในการทำงานเพราะว่าเป็นการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จะกล่าวโดยหัวข้อว่าถ้าจะให้เย็นชำํำต้องมีการลดแห่งกิเลสต้องมีการลดแห่งกิเลสคอยสนใจคำว่าการลดแห่งกิเลส สิ่งที่จะต้องรู้จักกันให้ดีที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่ากิเลสขอให้มองให้เห็นชัดว่ากิเลสนั่นคืออะไรกิเลสนั่นคือความรู้สึกผิดผิดความเห็นผิดผิดความคิดผิดผิดการตัดสินใจผิดผิดเมื่ออารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำวันของคนเรานี่เรียกว่ากิเลสขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าความรู้สึกผิดผิดความคิดผิดผิดความเห็นผิดผิดตัดสินใจผิดเมื่อมีอารมณ์ภายนอกมากระทบทางตาทางหูทางจามูกทางลิ้นทางกายทางใจซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นประจำ ในชีวิตประจำวันของคนเรานี่เรียกว่ากิเลสระว่งวางจะเกิดความคิดผิดเห็นผิดเป็นต้นเมื่อมีอารมณ์มากระทบจะได้ไม่มีกิเลสกิเลสเป็นเหตุให้เกิดทุกข์การเกิดขึ้นแห่งกิเลสก็เป็นการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นกอขอกอ,อกกา ของพุทธศาสนาพวกฝรั่งเขาเห็นว่า ABC ของพุทธศาสนาคือไปเรียนปรัชญาทั้งหลายในอินเดียกันเสียก่อนแล้วจึงค่อยมาเรียนพุทธศาสนาส่วนในพระบาลีได้ตรัสไว้ชัดว่าการรู้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่น เป็นจุดตั้งต้นของการศึกษาพุทธศาสนาเรียกว่าอาธิปรมจัทร์พุทธบริษัทจงมีการศึกษาพุทธศาสนาขนาดตั้งต้นเป็นกขอกกาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเมื่อมีอารมณ์มากระทบตาเป็นต้นเกิดเป็นผัสสะแล้วไม่มีสติปัญญา มันก็เป็นผัสสะโง่เกิดเวทนาโงา่เกิดความอยากที่โง่คือตัณหาแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าตัวตนไปตามตัณหานั้นว่าตัวกู้ตัวกู้เป็นผู้อยากอยากจะได้มาเป็นของกู้สิ่งทั้งปวงก็เป็นของหนักและเป็นความทุกข์นี่จุดตั้งต้นของความทุกข์ต้องรู้สิ่งนี้เหมือนกับว่าเรียนกอคอกา ตาหูจหมูกลิ้นกายใจนั่นแหละก็ขอกอกาในการศึกษาพระพุทธศาสนาการทำผิดเมื่อมีอารมณ์มากระทบตาหูจหมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นเรื่องผิดเรียกว่าคิดผิดพูดผิดทำผิดกิเลสคือความเห็นผิดความเข้าใจผิดความตัดสินใจผิดตามปกตินั่นดูให้ดี เราไม่มีความรู้สึกแยกกันอย่างนี้เอาความรู้สึกที่เกิอดอยู่นั่นเป็นตัวเราเสียเองตัวเราเป็นกิเลสกิเลสเป็นตัวเราเสียเองหน้าขันกันหน้าขันหน้าเศร้ากันหน้าเศ้าเอากิเลสเป็นตัวตนเสียเองจึงไม่มีใครคิดจะทำลายล้างกิเลสทั้งที่มันเป็นของร้อนกิเลสเป็นของร้อน พระพุทธเจ้าท่านตัดเสียกว่าไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะราคะหรือโลภะมันร้อนทั้งที่เปียกเยกแๆแฉะแฉะโทสะหรือโกธะมันร้อนอย่างเผาไหมโมหะมันก็ร้อนอย่างมืดคลุ้มเอาทีเดียวเนี่ยไฟเปียกก็มีแห้งก็มีมืดก็มี เกิดขึ้นในใจแล้วเป็นของร้อนแล้วเรียกว่ากิเลสเป็นไฟให้ดูในทางที่ตรงกันข้ามว่าถ้าไม่มีร้อนมันก็เย็นเห็นกันได้ไม่ยากเลยไม่มีราคะโทสะโมหะจิตใจก็ไม่ร้อนให้จิตใจก็เย็นไม่มีกิเลสก็เย็น ความดับไปแห่งกิเลสนั่นแหละคือนิพพานคำว่านิพพานในสมัยพุทธกาลเป็นคำพูดของชาวบ้านแปลว่าเย็นเย็นคือดับไปแห่งความร้อนของสิ่งที่มีความร้อนนิพพานเป็นความดับของไฟเช่นบาลีว่าปัจโจตเสวะนิพพานางังดับไปเหมือนไฟดับ ส่วนความทุกข์ดับร่างกายดับนี่ใช้คำว่านิโรธนิโรธะมากกว่านิพพานะจึงแปลว่าเย็นเมื่อไม่มีไฟคือกิเลสปัญหามันก็เกิดขึ้นอยู่ที่ว่าไม่รู้จักกิเลสว่าเป็นของร้อนนี่น่าแปลกไม่รู้จักไฟว่าเป็นไฟไม่รู้จักความทุกข ว่าเป็นความทุกข์ชาวต่างประเทศมีการศึกษาอย่างชาวต่างประเทศเขาเขาเขาถือว่าเขาไม่มีความทุกข์ไอ้ที่ชาวพูดเรียกว่าความทุกข์ความทุกข์นั่นเขาว่าไม่ใช่ความทุกข์เป็นของธรรมดาอย่างนั่นเองไม่ต้องไปดับมันชาวต่างประเทศบางคนว่าไอ้ที่ไม่มีความทุกข์นั่นมันผิดปกตินะ คนไม่รู้จักยินดียินร้ายไม่รู้จักอร่อยไม่อร่อยเป็นคนปกติอย่างนั้นเรียกว่าคนไม่ปกติคือเป็นคนที่ผิดปกติต้องมีกิเลสต้องขึ้นขึ้น,นลงลงไปตามกิเลสจึงจะเป็นคนปกติเมื่อถือหลักอย่างนี้ก็พูดกันไม่รู้เรื่องเราก็ไม่สามารถจะอธิบายเรื่องความดับทุกข์อย่างไรได้ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกิเลสและไม่รู้ว่ากิเลสเป็นของร้อนแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเรามีกิเลสโดยเอากิเลสเป็นตัวเราเราทุกคนเอาตัวกูของกูนมาจากกิเลสเอากิเลสมาเป็นตัวเราอย่างนี้ในสภาพปัจจุบันนี้ดูให้ดีดูให้ดีกิเลสกำลังครองใจคนกิเลสกำลังครองบ้านกิเลสกำลังครองเมืองกิเลสกำลัง ครองโลกจริงไม่ค่อยดูดีกิเลสครองใจคนคนจึงรับใช้กิเลสเหยื่อของกิเลสจึงเป็นสิ่งอร่อยที่สุดของคนคนก็ลหลงไหลในเหยื่อของกิเลสการบูชากิเลสจึงเกิดขึ้นคนเลยไม่มีศีลธรรมไม่มีกิเลสไม่เมื่อไม่เมื่อมีกิเลสก็ไม่มีศีลธรรม ไม่มีศีลธรรมแล้วปัญหาก็เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจทางการเมืองทางการปกครองทางอะไรทุกอย่างเพราะไม่มีศีลธรรมทำทุกอย่างอย่างไม่มีศีลธรรมทำอย่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนมันก็ไม่มีศีลธรรมเราไปมัวแก้ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองโดยไม่ดูที่ต้นตอว่ามันมาจากความไม่มีศีลธรรมซึ่งมาจากกิเลสอีกต่อหนึ่ง เราเอากิเลสเป็นตัวตนเป็นตัวกูเป็นฝ่ายถูกเสียแล้วมันก็มีศีลธรรมไม่ได้ <c oughs> นี่คือความไม่มองให้เห็นว่าต้นตอของปัญหาทุกอย่างอยู่ที่ความไม่มีศีลธรรมอันมาจากกิเลสกิเลสจึงมีโอกาสครองใจคนครองบ้านครองเมืองและครองโลกสภาพปัจจุบันในโลกกำลังเป็นอย่างนี้ขอให้สนใจดูให้ดีเป็นพิเศษ คนมีกิเลสคนมีกิเลสเอากิเลสเป็นตัวตนของตนก็บูชาเยื่อของกิเลสเป็นพระเจ้าต่อสู้เพื่อกิเลสต่อสู้เพื่อให้ได้เยื่อของกิเลสต่อสู้แทนกิเลสเพราะว่ากิเลสเป็นตัวตนของเขาไปแล้วเขาก็ยังจมอยู่ในกองกิเลสโดยไม่รู้สึกตัวเหมือนนอนที่เกิดในพริกมันก็อยู่ได้โดยไม่แสบร้อน นอนที่เกิดในคูดมันก็อยู่ได้โดยไม่รู้สึกศกปรกนอนที่เกิดในซากศพที่เน่าเหม็นมันก็อยู่ได้โดยไม่รู้สึกเน่าเหม็นความเคยชินหลงไหลในเยื่อของกิเลสเป็นนิสัยเป็นสิ่งเสพติดยิ่งกว่าเสพติดคนจึงจมอยู่ในอบายามุขซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลสเป็นทางให้ได้เยื่อของกิเลส ยากที่ใครจะพรากออกมาพรากตนเองหรือพรากผู้อื่นใดออกมาเสียฉากอบายมุกซึ่งเป็นเหยื่อของกิเลสคนร่ำรวยก็ถือโอกาสผลิตเหยื่อของกิเลสขายเป็นอุตสาหกรรมร่ำรวยไปเลยอุตสาหกรรมผลิตเหยื่อของกิเลสขึ้นในโลกนี้มากมายเต็มไปทั้งโลก อ,อร่อยทางตาอร่อยทางหูอร่อยทางจมูกอร่อยทางลิ้นอร่อยทางกายอร่อยทางใจผลิตขึ้นเป็นุตส,สารกรรมจนผู้ผลิตร่ำรวยเป็นภัยแก่โลกไปเสียกม็มีนอกจากนี้ยังมีการกระทำโดยไม่รู้สึกตัวไม่เจตานาแต่ก็เป็นอาวาัยามุกอย่างยิ่ง ขอยกตัวอย่างขออภัยนะยกตัวอย่างนะเดี๋ยวนี้มีการพนันมวยกันที่หน้าจอโทรทัศน์ที่บ้านนอกที่ไหนมีจอโทรทัศน์วันมีมวยก็พนันมวยกันเสียเงินเสียทองกันเป็นอันมากโดยเฉพาะก็เป็นพวกวัยรุ่นนี่อบายามุกโดยไม่เจตนา เราจมาเห็นว่าไอโทรทัศน์เนี่ยน่าจะเลิกโปรแกรมมวยเลิกโปรแกรมมวยพวกวัยรุ่นทั้งหลายจะได้มาจะไม่ได้มาเล่นการพนันมวยตามโปรแกรมมวยที่จอโทรทัศน์ขอผู้มีอำนาจได้พิจารณาดูว่าอบายมุกที่ไม่เจตนากำลังมีเห็นมากขึ้นมากขึ้นในหมู่วัยรุ่นอย่างนี้ คนมีกิเลสอยู่แล้วนั่นก็นรับเอามาสนองกิเลสอบายามุกโดยทั่วไปเช่นดื่มน้ําเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพน,นันครบคนชัวเป็นไม่เกยียจคร้านทำการงานเป็นอนบายามุกอย่างไรอาตมาก็เคยบรรยายมาหลายครั้งหลายหนแล้วในการบรรยายครั้งก่อน นั่นเป็นอบายมุกโดยเจตนาทั้งที่อยากจะควบคุมก็ควบคุมไม่ได้เดี๋ยวนี้มีอบายมุกโดยไม่เจตนาไม่มีการควบคุมไม่มีใครต้องการจะควบคุมมันก็ยิ่งส่งเสริมให้มากขึ้นคนมีกิเลสก็ได้เหยื่อของกิเลสกิเลสมันก็มากขึ้นมีผลคือ มีการพ่ายแพ้แก่กิเลสมีการพ่ายแพ้แก่กิเลสในหมู่คนผลก็เกิดขึ้นคืออบายมุกก็เต็มบ้านเต็มเมืองยิ่งขึ้นทุกทีอบายมุกที่เลวร้ายที่สุดคือการไม่ชอบทำการงานไม่เห็นว่าการทำการงานเป็นการปฏิบัติธรรมเขาไม่ชอบทำการงาน ไม่รู้ว่าคําว่าทำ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 ธรรมะเนี่ยธรรมะเนี่ยคือหน้าที่ของมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดจะต้องทำทำหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตนั่นแหละคือทมคือธรรมะเป็นการปฏิบัติธรรมเขาไปเห็นอบายมุกเป็นความสนุกสนานเป็นทางมาแห่งทรัพย์สมบัติมันก็เลยไปกันใหญ่ไปบูชาอบายมุก เพราะการแพร่กิเลสอบายามุขก็เต็มบ้านเต็มเมืองอย่างที่เห็นเห็นกันอยู่โดยเจตนาก็มีโดยไม่เจตนาก็มีโดยรู้สึกตัวก็มีไม่รู้สึกตัวก็มีเห็นเป็นความดีความสุขสนุกสนานอร,อร่อยอไปเสียก็มากที่อาชญากรรมเต็มบ้านเต็มเมืองผลของการพ่ายแพ้กิเลสคือ อมายมุกเต็มเมืองแล้วอาชญากรรมทั้งหลายก็ตามมาเต็มบ้านเต็มเมืองประจักษ์พยานมีอยู่ที่ข่าวสารต่างๆแม้แต่หน้าหนังสือพิมพ์ก็แสดงเห็นว่าอาชญากรรมกำลังระบาดผนของการแพร่กิเลตนี้ทำให้คอรัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองคอรัปชันคือการสแสวงหา ประโยชน์รายได้อย่างไม่ถูกวิธีคือการโกงนั่นเองเมื่อไม่มีศีลธรรมไปพายแพ้แก่กิเลสแล้วก็ทำคอร์รัปชันก็มีการคดโกงในหมู่มนุษย์จนไม่เป็นมนุษย์จนเหลือแต่เป็นคนคนผิดก็ พร้อมที่จะโกงคนซื้อก็พร้อมที่จะโกงคนกลางก็พร้อมที่จะโกงคนขายก็พร้อมที่จะโกงคนส่งออกก็พร้อมที่จะโกงนี <c> ่เ <oughs> พราะไม่มีศีลธรรมก็โกงโกงกันทุกชนิดของคนจนกระทั่งว่าผู้รักษาความยุติธรรมก็จะโกงที่น่าเศร้าที่สุดก็คือนักบวชทั้งหลายก็จะกลายเป็นคนโกงถ้าไม่มีศีลธรรม ระพายแพแก่กิเลสไม่ต้องดูอะไรอื่นประเทศชาติของเราขาดดุลการค้าอย่างท่วมหัทวท่วมหูเลยนี่มีมูลมาจากอะไรนีม่มูลมาจากคนสนองกิเลสของตนมากเกินไปคนบูชาเหยื่อของกิเลสมากเกินไปกินอาหารแพงแต่งตัวแพงซื้อหาความสำราญแพง ไม่มีใครมีความสุขเพราะการทำหน้าที่การงานอาหารบริโภคในบ้านในเมืองไม่ถูกใจอาหารจากเมืองนอกก็เข้ามาเช่นเนื้อกระป๋องเล็กๆไม่ถึงหนึ่งปอนราคาตั้งร้อยบาทตั้งเกือบร้อยบาทนี่จะกินกันไปทำไมนอกจากจะให้ประเทศชาติขาดดุลการค้า มีอาหารอะไรอีกมากที่จะซื้อหาได้ถูกถูๆบำรุงร่างกายได้ดีในประเทศไทยก็ไม่นิยมกันนี่เพราะพ่ายแพ้แก่กิเลสการแต่งเนื้อแต่งตัวเครื่องใช้ไม้ส้อยบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยานพาหนะมันก็ล้วนแต่จะทำไปในทางสนองกิเลยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไม่มีขีดที่ว่าเพียงพอหรือพอดีแลาจะไม่ขาดดุลการค้าอย่างท่วมหูท่วมหูได้อย่างไรกันเล่าอีกทางหนึ่งถ้ามองดูในด้านในคือด้านจิตใจผลแห่งการพายแพ้กิเลสนั้นทำให้คนเป็นอยู่อย่างทนทุกข์ทรมาน มันอดไม่ได้มันต้องไปสแสวงหามามันอดไม่ได้เมื่อไม่ได้มันก็ทรมานใจเป็นอยู่อย่างทรมานใจเป็นอยู่อย่างวิตกกังวลไม่เท่าไรก็ได้เป็นโรคปวดศีรษะโรคนอนไม่หลับโรคประสาทเป็นโรคจิตเป็นบ้าไปเลยกระทั่งฆ่าตัวตายเพราะคิดไม่ถูกคิดไม่ตกในเรื่องนี้ ได้ยินการประกาศทางการแพทย์ว่าเป็นโรคประสาทกันเป็นแสนๆอาตจมาคิดว่ามากกว่านั้นที่รู้แล้วมาประกาศมันยังน้อยไปสำหรับคนไทย48ล้านนี่คงจะไม่ใช่เป็นโรคประสาทกันเพียงแสนๆมันจะขึ้นจำนวนล้านแล้วก็ได้สองล้านสาล้านแล้วก็ได้แต่ไม่ได้มาพบหมอ หมอไม่ได้โจดไว้ไม่ได้แสดงออกมาเป็นสิเป็นสถิติ <c oughs> เป็นบ้านี่ที่มาอยู่ในโรงพยาบาลอาจจะเป็นหมื่นหมื่นแต่ที่ไม่ได้มาก็ยังมีอีกนั่นเราควรจะเอามาพิจารณาให้เกิดความไม่ประมาทว่าการพายแพ้แก่กิเลสนี่ <c oughs> ทำความเสื่อมเสียมหาศาลน่ากลัวยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์อาตมาพูดว่า กิเลสน่ากลัวยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์บางคนไม่เชื่อขอให้พิจารณาด้วยดีคอมมิวนิสต์เกิดขึ้นมาในโลกนเพราะกิเลสเพราะกิเลสจึงเกิดคอมมิวนิสต์ขึ้นมาในโลกเพราะกิเลสจึงเกิดนายทุนอืเมื่อเกิดนายทุนก็มีผู้ต่อต้านด้วยกิเลสคือชนกรรมอาชีพแล้วก็รบกันไปรบกันมาอาฆาตหมาดร,ร้ายแก่กันและกันโตษ ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาก็ด้วยอำนาจของกิเลสการเกิดขมวนนิดก็ดีการล่างพลานกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ดีมันก็มีมูลมาจากกิเลสนั้นกิเลสจึงน่ากลัวยิ่งกว่ามขมวนนิดผลของการแพ้่ก่ะกิเลสเนี่ยทำให้โลกร้อนระอุไปหมดอย่างนี้ อา้าวที่นี่มาดูเรื่องถ้าไม่มีกิเลสกันบ้างจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีการลดกิเลสมีแต่กิเลสกิเลสก็ครองโลกกิเลสครองคนกิเลสครองบ้านเมืองครองโลกเป็นระบบกิเลสสาธิปไตยกิเลสาธิปไตยนี่น่ากลัวยิ่งกว่าระบบคอมมิวนิสนะต์ฟาสซิสนาซิสอะไรต่างๆถ้าประชาชน ไม่ยอมลดกิเลสลงแล้วรัฐบาลไหนจะทำความร่มเย็นในบ้านเมืองได้ถ้าประชาชนไม่ยอมลดกิเลสลงจะแล้วรัฐบาลไหนจะปกครองบ้านเมืองให้สงบเย็นได้หรือจะต้องใช้กันกีรัฐบาลจึงจะปกครองบ้านเมืองให้สงบเย็นได้ถ้าคนมีกิเลสนั้นยิ่งรวยยิ่งโกงคนคนจนเสียอ,อีกไม่มีโอกาสจะโกง คนร่ารวยมีกิเลสแล้วยิ่งโกงแล้วก็ยิ่งโกงมากยิ่งมีอํานาจยิ่งโกงยิ่งมีเกียรติยิ่งใช้เกียรติเป็นเครื่องมือโกงโกงเพื่อได้เหยื่อสนองกิเลสอย่าเข้าใจว่าร่ารวยแล้วจะไม่โกงถ้าไม่มีศีลธรรมแล้วก็จะโกงแม้เป็นนักบวชก็โกงถ้าไม่มีศีลธรรมคือบังคับกิเลสไม่ได้ยิ่งรวยยิ่งโกงยิ่งมีอำนาจยิ่งโกงยิ่งมีเกียรติยิ่งโกง ดูให้ดีดูให้ดีข้อนี่ว่าอะไรกําลังครองมนุษย์อะไรกําลังครองใจม,น,มนุษย์ครองบ้านครองเมืองครองโลกไม่ใช่กิเลสหรืออย่างไรประชาชนของกิเลสจะเป็นประชาธิปไตยได้อย่างไรประชาชนของกิเลสเขาก็เห็นแก่ตัวกูของกูเขาไม่เห็นแก่ผู้อื่นเขาไม่เห็นแก่ความถูกต้องอก็เป็นนั้นว่า ประชาประช,ชนที่มีกิเลสนั่นแหละทาให้กิเลสครองเมืองกิเลสครองโลกไม่มีทางที่จะเป็นประชาธิปไตยได้ที่จะใช้อำนาจอะไรมาปราบกิเลสจะใช้อำนาจอะไรมาปราบกิเลสถ้าไม่ใช่อำนาจของพระธรรมที่กิเลสยอมกลัวอำนาจธรรมดาอำนาจอาวุธนี่จะปราบกิเลสได้อย่างไร จะปราบคอรัปชันได้อย่างไรรบกับกิเลสเนี่ยมันเหมือนกับรบกองทัพผีกองทัพพวกผีใครจะเอาชนะได้ด้วยอาวุธอะไรแม้แต่ปราบตักกะแตนศัตรูพืชก็ยังปราบกันไม่ค่อยได้น่าจะไปปราบกองทัพผีของกิเลสได้อย่างไรเขอให้เราได้ใช้อำนาจของพระธรรม เอากองทัพพระธรรมเอาองค์พระธรรมมาเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสกันเถิดข้อนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเรามีศีลธรรมกลับมาโดยมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐานปรมัตถธรรมคือสติปัญญาในอันดับสูงสุดรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรจะทำอย่างไรเท่าไรเมื่อใดรู้อย่างถูกต้อง นี่เรียกว่าปรมัตถธรรมท่านมีแล้วก็ง่ายที่จะทายมีศีลธรรมศีลธรรมมาแล้วผีกองทัพผีของกิเลสนั่นก็จะหายไปขอให้ปรมัตถธรรมกลับมามาสร้างอาวุธสำหรับปราบกิเลสหรือปราบผีที่กำลังครองโลกผีคือกิเลสที่กำลังครองโลก จะต้องถูกปราบให้หมดไปด้วยพระธรรมให้เรามีความรู้สึกถูกต้องให้มีความคิดถูกต้องมีความเห็นถูกต้องมีการตัดสินใจถูกต้องทุกครั้งที่อารมณ์มากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจในชีวิตประจำวันของเรานั่น,นคือศีลธรรมมีรากฐานเป็นปร,ม,รมัตถธรรมมาแล้วกับพุ้มครองคน ให้พ้นจากอำนาจของกองทัพผีคือกิเลสก็ให้ปรับปรุงปริยัติธรรมคือการเล่าเรียนธรรมะให้ถูกต้องปรับปรุงปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องแล้วหวังผลเป็นปฏิเวทธรรมที่ถูกต้องอย่าได้วังผลผิดๆงมงายเลย ปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิเวทธรรมถูกต้องแล้วเราก็มีกองทัพธรรมที่สามารถจะปราบกองทัพผีคือกิเลสให้หมดไปเคยลดลงประชาชนต้องมีการลดลงแห่งกิเลสจึงจะสร้างความสงบเย็นขึ้นมาในประเทศในชาติของเรามีธรรมะมาช่วยมนุษย์เราให้สามารถลดกิเลส จะลดโดยวิธีใดอย่างไรถ้ามีโอกาสก็คงจะได้พูดกันในคราวหลังเดี๋ยวนี้เรามีไฟโร,ราคะโทสะโมหะเผาจนร้อนไปทั้งโลกจงธรรมะกลับมาดับไฟนี่เสียคนก็จะเย็นบ้านเมืองก็จะเย็นโลกนี้ก็จะเย็น การชี้ชวนซึ่งกันและกันเพื่อการลดลงแห่งกิเลสเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งมีความถูกต้องอย่างยิ่งและด่วนรีบด่วนยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกปัจจุบันนัตธรมาขอจบการบรรยายครั้งนี้ลงด้วยความหมดเวลาว่าท่านทั้งหลายจงมีความกล้าหาญมีความแน่ใจในการลดลงแห่งกิเลส ข้างตนขอ้งตนแล้วมีความอยู่เป็นผาสุขถูกต้องตามคลองธรามของความเป็นมนุษย์สบายทั้งกายทั้งใจอยู่ทุกทิพาราศีการเทิน